วันนี้ผมจะมาไกด์ปั้น qiqi ยุคใหม่ รีวิวกลุ่มดาวบอกข้อดีข้อเสีย และวิธีเล่นทั้งหมด ยุคปัจจุบันนี้ qiqi มีทีมให้เล่นเยอะขึ้นจนนับไม่ถ้วนแล้วนะครับ โอเคแล้วสำหรับคนที่หาร้านเติมแบบ UID ต้องร้าน Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไปดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไวสกาย ทุกคนก็อาจจะเห็นมีม qiqi ในทุกการกดกาชาในยุคปัจจุบัน มีมของน้องมีมาตั้งแต่เกมเปิดแรก ๆ แล้วนะครับ เพราะหลายคนไม่ค่อยอยากหลุด rate เป็น qiqi แต่จริงๆ น้องก็มีดีกว่าที่คิดเยอะมาก ถ้าปั้นให้ถูก แล้วยิ่งปัจจุบันก็มี artifact ที่ทำให้น้องเก่งขึ้นอย่างมาก เอามายืนตีในสนามในทีม Hyper Bloom ก็ได้ ทีมนั้นก็จะกลายเป็นทีมอมตะที่มี damage มหาศาล ก็แค่จับน้องให้ไปอยู่ให้ถูกที่ น้องก็สามารถเป็นมหาเทพได้แหละครับ ถ้าเล่นเป็นสาย heal qiqi จะเล่นได้ 2 แบบ แบบที่ 1 คือเล่นเป็นตัวยืนตีเองเลย เป็นเหมือน DPS นะครับ แต่อันนี้น้องมายืนตีเพื่อ heal สายนี้เป็นสายอมตะนะครับ ผมทำเป็นทีม damage นอกสนาม แล้วให้น้องไปยืนตีเฉยๆ ขนาดบอสเลือดเป็นล้าน มี damage แรงอันดับต้นๆของเทวัตยังเอา qiqi ไม่ลงอ่ะคุณผู้ชม ถึง damage จะไปเรื่อยๆนะ แต่ความเป็นอมตะอยู่นานมากๆ กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นสาย heal แค่กด skill ulti แล้วก็เปลี่ยนตัว แค่นี้ก็ได้ครับ ซึ่งถ้าอยากใช้ความสามารถ qiqi ให้สุด ก็ต้องให้น้องมายืนตีในสนามเอง พร้อมกับ Flag Ocean จะทำให้มี damage กายภาพระเบิดอย่างรุนแรงมาก ดูสิคุณผู้ชม damage 29,000 บวกกับทีมในตอนนั้นจะเป็นอมตะชั่วคราวได้เลยครับ ทีมที่ตอบโจทย์เลยก็เป็นพวก Hyper Bloom หรือจะเป็นทีมทำ damage นอกสนามนั่นแหละครับ ก็ให้ qiqi มายืนตีเองในตอนท้าย แต่ถ้าไม่เอามายืนตีเอง ความสามารถจะลดลงไปหน่อยนึง แต่การ heal ก็ยังแรงเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม แค่การ heal จะไม่ต่อเนื่องเท่ากับการยืนตีเองเพราะน้องก็มี passive มาเสริมให้ตัวเองมายืนตีเองด้วยถ้าใครไม่มีตัว heal เยอะ qiqi เนี่ยแหละครับที่น่าปั้นเอามาใช้ระดับหนึ่งเลย ก็เอาไปลองพิจารณากันดูเนาะหลังจากดูคลิปนี้จนจบ skill qiqi ก็สามารถเอามาแปะน้ำแข็งในระยะประชิดได้ แถมยังมี heal ให้เป็นระยะระยะ ส่วน ulti จะเป็นการแปะน้ำแข็งวงกว้าง แปะยัน heal ให้ ถ้าตัวไหนไปตีตัวที่ติดยัน HP ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ แต่อาจจะมีข้อเสียตรงที่ ulti ของน้องใช้พลังงานเยอะตั้ง 80 หน่วย แล้วกลุ่มดาวของ qiqi ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับคนหลาย ๆ กลุ่ม ก็เลยมีมีมเยอะแยะมากมายออกมา แค่ C0 ก็พอแล้วอะไรแบบนั้นนะครับ แต่สำหรับคนที่อวยอยู่แล้ว ทุกคนก็อยากได้ C6 กันหมดอะเนาะแต่ C7 นี่ไม่ต้องมานะ qiqi จะเติบโตเป็นโบนัสรักษานะครับ ค่าพลังที่ใช้มีแค่พลังโจมตีกับฟื้นฟูพลังงานแค่นั้นครับ เพราะ qiqi จะฮิวแรงตามค่าโจมตี แต่ถ้าอยากได้ damage ด้วย ก็แถมค่าอัตราคีกับความแรงคีไปด้วย แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปเน้นที่ damage เท่าไหร่นะคุณผู้ชม เพราะ damage น้องก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ถ้ามีหลาย ๆ ปัจจัยมาเสริมอาจจะแรงอยู่นะ แค่ไม่แนะนำให้คนที่มีตัวน้อย ๆ อยู่แล้วอะไปเล่นนอกกรอบแบบนั้น มาเล่นเป็นสายฮิวปกตินั่นแหละครับดีแล้ว สำหรับตัวที่ผมปั้นมาก็มีประมาณนี้นะครับ พลังโจมตี 1,829 แล้วก็ฟื้นฟู 205.3% อาวุธผมจะใส่เป็น skill special นะครับ ดาบรี skill อันเนี้ยดีสุดสำหรับน้องและที่ผม test มานะ แล้วก็ artifact ก็เป็น Ocean เนาะ artifact ชิ้นที่ 3 ผมใส่เป็นโจมตี ชิ้นที่ 4 โจมตี และโบนัสรักษาครับ ออฟข้างในก็หาแค่โจมตีกับฟื้นฟูแค่นั้นพอเลยนะคุณผู้ชม กลุ่มดาวผมจะมี C4 แล้วเดี๋ยวผม test ให้ดูเลย เนี่ยที่ผมปั้นแค่นี้ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับ แล้วก็อย่างต่ำอะ skill heal อย่างต่ำได้ 4,000 ด้วยนะ แล้วก็ ulti heal อย่างต่ำได้ 7,000 บวก ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ปั้นแค่นี้เอง โอเคต่อไปรวมอาวุธแนะนำที่แนะนำที่สุดก็คือดาบ skill special รี skill ครับ ถ้าใช้อันนี้จะมีทั้งฟื้นฟู แถมยังมีโอกาสรี skill ตามจำนวนขัด ขัด 1 จะมีโอกาส 40%ที่จะ reset cooldown skill ขัด 5 ก็มีโอกาส 80%ซึ่ง skill ของ qiqi จะอยู่ได้นาน 15 วิใช่ไหม แต่ cooldown มีตั้ง 30 วิอะคุณผู้ชม ถ้าใช้ดาบนี้จะสะดวกสบายมากขึ้นเยอะเท่าที่ผมทดสอบ แต่ของผมจะมี R5 เลยมีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะไม่รี skill ให้อะรีให้แทบทุกรอบ สมมุติเรากด skill ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็รีได้อีกครั้งหนึ่งเราก็จะเก็บครั้งที่ 2 นี้ไว้สักพักก็ยังได้ครับแล้วก็จะมีการฮิวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การแปะน้ำแข็งแบบต่อเนื่องเลยใช้อาวุธเนี้ยแต่มันก็มีบางครั้งที่มันไม่ติดด้วยนะ ซึ่งถ้าเรามีดาบนี้เล่มเดียวแล้วไม่อยากแย่งจากตัวอื่นมา หรือใครยังไม่มีจริงๆ ต่อไปผมก็แนะนำอเมโนมะ ดาบ craft อินาซุมะ ดาบจะให้ค่าโจมตีมาล้วนเลย เอฟเฟกต์ในดาบก็จะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้เราด้วย ต่อไปจะเป็นฟาวเนียสเจ้าเก่านะครับ มีฟื้นฟูให้แถมยังเก็บอนุธาตุสีขาวให้ทั้งทีม ถ้าตีติดคิส่วนที่เหลือถ้าไม่มีทั้ง 3 เล่มที่บอกไปก็ใช้อันที่มีค่าพลังโจมตี หรือค่าพลังฟื้นฟูแค่นั้นครับสำหรับสายฮิวต่อไปสำหรับ artifact แนะนำก็มี4 Ocean นี่แหละครับที่ผมแนะนำสุดแล้วเพราะแรงด้วยนะ วิธีใช้ flag ก็ง่ายๆเลย แค่ฮิวล้นจากที่ flag บอก มันก็จะระเบิดเป็นกายภาพแรงมากๆ ลองดูตามคลิปนี้ครับ ที่ผมฮิวล้นมา ดูความเสียหายของการระเบิดสิคุณผู้ชม ถ้าให้น้องมายืนตีเองอ่ะมันก็จะแรงมากๆแบบนี้ครับ flag ชิ้นที่ 3 ผมก็แนะนำอย่างที่ผมใส่นั่นแหละ พลังโจมตี แล้วก็พลังโจมตีปิดท้ายด้วยโบนัสรักษานะครับ หรือใส่พลังโจมตีล้วนไปได้เลย ต่อให้ใส่ flag อื่นก็ใส่ 3 ชิ้นนี้เป็นแบบนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม flag ต่อไปก็จะมี 4 Maiden อันเก่านะครับ ก็ไปใส่ได้เนาะถ้าใครยังไม่มี flag 4 Ocean แล้วถ้าใครยังไม่มีเซต4เลยก็เอาโจมตีบวก 2 โจมตีก็ได้ เนี่ยอย่างเช่น Gladiator 2 ชิ้น บวกกับชิเมนาวะ 2 ชิ้นนะครับ ก็ใส่ได้เป็นพลังโจมตีล้วนให้ฮิวแรงๆ แค่นั้นพอ ส่วนเซตมือใหม่ก็จะเป็น Traveling Doctor นะครับ อันนั้นไปใส่ก็ได้นะ แล้วค่อยปรับขึ้นมาทีละนิดเนาะ ส่วนต่อไปจะเป็นวิธีเล่น skill ulti การ combo และก็ passive นะครับ โจมตีปกติด้วยดาบ 5 ครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้ใช้ตอนที่น้องเป็นสายยืนตีเองนะครับ ส่วนชาร์จโจมตีก็ใช้พลังกายฟาดดาบออกไป 2 ครั้งแค่นั้นเอง พุ่งลงก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ต่อไปจะเป็น skill ในแบบที่เข้าใจง่ายๆ น้องก็จะเรียกเม็ดน้ำแข็งอันนี้ออกมาทำ damage น้ำแข็งใส่มอนรอบๆ ถ้าตัว qiqi ไปโจมตีปกติ หรือชาร์จโจมตี โดนกับ monster นั่นจะทำให้เป็นการฮิวหมู่ได้ครับ นี่ไงน้องก็เลยต้องมาตีเอง แล้วก็ฮิวตัวละครฝ่ายเดียวกันที่อยู่ใกล้ได้ด้วยฮิวแรงแค่ไหนจะขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีอย่างที่ผมไกด์ไป ซึ่งพอเราเปิดเม็ดน้ำแข็งนี้ออกมาปุ๊บ มันก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่ยืนฟิลอยู่เนี่ยเป็นระยะระยะแบบนี้เลยครับ skill ก็มีหน้าที่เท่านี้นะคุณผู้ชมเอาไว้ฮิวแล้วก็เอาไว้แปะน้ำแข็งได้ทีละนิด ใครที่ต้องการการแปะน้ำแข็งแบบระยะประชิด ก็เอาน้องไปแปะได้ได้ฮิวมาด้วยนะ ยิ่งถ้าใส่ดาบรี skill ด้วยก็ใช้ได้ 2 รอบอะคุณผู้ชม แล้ว skill นี้ยังมี passive เสริมให้ ถ้าตัวละครที่อยู่ภายใต้สภาวะของ skill อะไปทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุขึ้น โบนัสการถูกรักษาจะเพิ่มขึ้น 20%เป็นเวลา 8 วินาที กด skill แล้วก็ไปทำปฏิกิริยาธาตุแค่นั้นครับ น้องก็จะฮิวแรงขึ้นและ ส่วนต่อมาจะเป็น ultimate ก็เปิดน้ำแข็งวงกว้าง แล้ว ulti จะแปะยันแบบนี้ไว้บนตัวมอนใกล้ๆ ซึ่งถ้าเราเอาตัวไหนในทีมอะไปตีตัวที่ติดยันเนี้ย ก็จะเป็นการฮิวให้ตัวละครนั้นนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ulti ที่แปะยันเนี่ยฮิวโคตรแรง แต่ ulti มันใช้พลังงานธาตุเยอะไง ulti ก็อยู่นานได้ 15 วิ cooldown 20 วิ พลังงานธาตุใช้ต้อง 80 หน่วยอะเนาะ ถ้าเป็นทีมที่ให้ qiqi อยู่นอกสนาม แล้วถ้าวนรอบนึงยังเก็บ ulti ไม่ได้ก็ต้องใช้ skill ไปอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือข้อเสียเลย แล้วก็ยังมี passive เสริมอันนี้อีกอันหนึ่งนะคุณผู้ชม พอ qiqi ไปโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีโดนมอน จะมีโอกาส 50%ที่จะแปะยันกับ monster นาน 6 วิ เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้ 1 ครั้งทุก 30 วิ พอมียันอันนี้ก็เหมือนยัน ulti อะครับ ให้คนในทีมที่มีเลือดน้อยๆไปตีตัวที่ติดยันเนี่ย HP ก็จะได้มาเยอะมากๆ ฮิวให้สาย DPS ทั่วไปก็ฮิวทีเต็มหลอดอะคุณผู้ชม 7,000 นี่ก็เต็มหลอดแล้วมั้ง passive สุดท้ายจะแสดงตำแหน่งของพิเศษเฉพาะในลีเย่บน minimap การอัพ skill จะอัพ skill ก่อนหรือ ulti ก่อนก็ได้ ปิดด้วยโจมตีปกติ โอเค ต่อไปจะเป็นแนวทางการจัดทีมบ้างนะครับ ก็อย่างที่ไกด์มาตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าจะดึงประสิทธิภาพของ qiqi ออกมาทั้งหมด น้องจะต้องเป็นคนยืนตีเองในสนาม แล้วทีมนั้นก็จะเป็นอมตะช่วงเวลาหนึ่งเลย แต่ถ้าอยากใช้แค่ skill กับ ulti แล้วก็เปลี่ยนตัวออก แบบนี้ก็ทำได้นะ แต่ถ้าไปเจอบอสที่ตีทีๆเลือดลดบ่อยๆ เราก็ต้องให้ qiqi มี ulti บ่อยๆ เช่นกัน ไม่งั้นก็ลำบากนะครับ ใช้ได้แต่ skill อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะคุณผู้ชม ว่าน้องจะเหมาะกับบอสตัวไหนก็ลองเอาไปเล่นกันดูเนาะ จริงๆ พาไปแค่แปะน้ำแข็งแล้วก็ฮิวได้ แล้วก็เอาตัวโล่ไปอีกหนึ่งก็ยังได้เลยนะ ถ้ามี qiqi บวกกับหลานหยานนะครับ อีก 2 ตัวละครก็ใส่ DPS ไป กับเป็นตัว buff damage ไปอีกหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นทีมเทพได้แล้วนะคุณผู้ชม แต่ damage อาจจะน้อยกว่าทีมอื่นๆหน่อยนึง โอเคมาดูทีมแรกเลยครับ ที่ผมแนะนำก็เป็นทีมแพงๆก่อนเลยชาสกาฟูรินะ มาวิก้า qiqi ทีมนี้ชาสกาจะยิงออกไปได้ 4 ธาตุครบเลย combo ก็ช่ำๆแถมยังเอามาวิก้ามา ulti เล่นยังได้ แล้วถ้าติดน้ำกับน้ำแข็งพอดีนะ มาวิก้าจะ ulti ออกไปแรงมากๆเหมือนกันนะครับ เหมือนเอา DPS มาเล่น 2 ตัวในทีมอะคุณผู้ชม เว้นระยะเวลาให้ 2 ตัวเล่นกันได้เลย การ combo ก็จะง่ายๆเลยครับ ผมจะให้มาวิก้า skill ฟูรินะ skill ulti qiqi skill หรือ ulti ก็ได้ หรือไม่ต้อง ulti ก็ได้นะ ถ้าเลือดยังไม่ลดเก็บเอาไว้ก่อน แค่ skill ไปอย่างเดียว แล้วก็มาปิดที่ชาสก้ายิงแบบฟรีๆไปเลย ต่อไปเป็นสาย Hyper Bloom ไรเดนนายน้อยนาฮิดะ qiqi แค่ผสมธาตุไม้กับธาตุน้ำแล้วก็ไฟฟ้า จากนั้นให้ qiqi มายืนตีไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็เป็นทีมอมตะได้แล้วครับ มี damage โคตรแรง ผมก็จะให้ไรเดนเปิดไปนาฮิดะ skill ulti นายน้อย skill หรือ ulti qiqi ออกมากด skill แล้วก็ยืนตี หรือกด ulti ไปเลยก็ได้ แค่นี้ก็จบแล้วครับ ต่อไปจะเป็นทีม 4 ดาวล้วนบวก qiqi ชิโนบุนายน้อยเหยาเหยา qiqi มี heal 2ก็จริง แต่ก็มี damage ของ Hyper Bloom แล้วก็ damage ของ qiqi ระเบิดกายภาพ ให้น้องมาตีตอนปิดท้ายนะครับ นอกนั้นจะไปกับทีมไหนก็ได้ ทีมที่ต้องการ heal กับการแปะน้ำแข็งไปได้ทุกทีมนะคุณผู้ชม ปิดท้ายด้วยกลุ่มดาวกันครับสำหรับ C1 ถ้าเม็ดน้ำแข็งจาก skill เนี่ย ไปโดนมอนที่ติดยันอยู่ จะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้แก่ qiqi 2 หน่วยครับ ผมจะบอกว่าค่อนข้างน้อยอยู่นะ และถ้าอยากใช้ให้เต็มที่ก็ต้องมายืนตีเองด้วยครับ C2 ถ้าเจอศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำแข็ง ความเสียหายของการโจมตีปกติ และชาร์จโจมตีของ qiqi จะเพิ่มมา 15%ซึ่งถ้าให้น้องมาเล่นสายกด skill ulti แล้วออก กลุ่มดาวนี้จะไม่มีประโยชน์เลย แต่ถึงน้องจะเป็นตัวยืนตีเองก็ตาม ความแรงก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ C3 เพิ่มเลเวล ulti ขึ้น 3 ระดับ C4 เป้าหมายที่ถูกยันทำสัญลักษณ์เอาไว้ จะโดนลดพลังโจมตีลง 20% มอนจะตีเบาลงเวลาติดยันนะครับ C5 เพิ่มเลเวล skill ขึ้น 3 ระดับ C6 พอใช้ ulti จะทำการฟื้นชีวิตตัวละครทั้งหมดในทีมได้ ฟื้นให้ตัวที่หมดสติในบริเวณใกล้เคียง และจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้อีก 50%อันนี้น่าจะมีประโยชน์สุดและอย่างที่เห็นได้ชัดๆนะสำหรับผม C0 ก็โหดแล้วนะคุณผู้ชม วันนี้ไกด์ qiqi ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย